เฮ้ยมันแกล้งทำเป็นตายได้ด้วยเหรอ
ถูกปะวะ
ทำไงวะ
ไม่ได้ตายจริงดิ
ไม่น่าจะแกล้งอะ
มันบอก มันบอกบางคนจะแกล้งทำเป็นตายอ่ะ เขายืนทำอะไรกันวะตรงนั้นอะเอ้าอาวุธหล่นไปแล้ว
อุ้ยพี่ลี่
อะไรเพิ่งจะเดินมาเนี่ย
พี่ลี่
เพิ่งจะเดินมาโห โทษเฉย
พี่ฝนทำร้ายร่างกายหนู
นี่ ไอ้มุกไอ้มุก โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มันจะมาหรือยัง
นี่เอาเอาหูมานี่เอาหูมานี่
ลงมายัง
ลมใกล้มาแล้วพี่พี่ลมใกล้มาแล้วพี่
งั้นของั้นขอเกาะหน่อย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 เอ้ยขอเกาะ
เก็บไว้ดิ
หนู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 เกาะอยู่หนูเกาะหนูเกาะอยู่พี่
ด้วยอ่ะอ่าอ่าอ่า อ่าอ่า
โอ้ย
เกือบเกือบโอ้ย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 
หนูเกาะไว้หนูเกาะอยู่ เอาพี่วิ่งไปก่อนเลย
เดี๋ยวนะ ถังมาทับกูตายเหรอ
ไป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 
ไปไปไป
ไอ้ไอ้
ไปพี่ก่อนไป
ฝนพยายาม
ไปพี่
ไอ้ไปไหนวะไอ้ผมไปไหนเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไร
เฮ้ย
โอ้ย
งานเข้างานเข้า
จะทานหายไปแล้ว
ลงมาเหรอลงมาเหรอ
โบก โบกโบกไปกันโบก
ว่าไงพี่ ไปเลยพี่หนูหนูอยู่นี่
โบกไปกัน โบกโบกเข้าไปอร่อยอ่ะโบกโบก ใครได้วะพี่อันนี้ไอ้นี่ไปไหนวะไอ้นี่ไปไหนวะ
อ่อนวนทับอยู่
นี่นี่เอาเอาเป็ดเอาเป็ดไปโยนทิ้งดิเป็ดไปโยนทิ้งก่อนดิ ไปโยนทิ้งก่อน เร็ว
อะไรวะอ๋อ
ไอ้โอ้โหไอ้นี่แม่งแรงมากเออตบหน้าพี่วิน
พี่ขวัญ
พี่ตกไปเองว่ะพี่ตกไปเอง
เฮ้ย เฮ้ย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 
พี่ไหวแล้วพี่ไหวแล้ว
เฮ้ยแล้วพี่ไหวแล้วพี่ไหวแล้ว
พี่ไหวแล้วพี่ไหวแล้วพี่ไหวแล้ว
พี่ไหวแล้วกู
ว้าย
อ่ะพี่ไหวแล้ว
ยู
อ้าว lilarleigh แม่งรอด อีกแล้ว
โอ้ เฮ้ยแม่งเป็นถังนำโชคอยู่นะไอ้ถังนั้นอ่ะ มันต้องไปเจียกแกวงตระกูลสักหนึ่งแมตช์อะจริงๆนะ นี่วะ มันไม่ดีนะวุ้นอันนั้นอะรู้เปล่ามันฆ่าตัวตายได้นะ อืม
ไอ้นี่จับไอ้นี่จับไอ้นี่จับทิ้งจริงๆไอ้นี่จับทิ้งเลย
อืม
ไอ้นี่จับอยู่แล้วอยู่เฉยๆไอ้บ้าเอ้ย
ลงมา
ใคร
เฮ้ยบอกให้ปล่อยปล่อยปล่อยกูมุกอย่าไปจับกู
ไปด้วย
ไปหมดตรงนั้นอะ เหรอ
ไป
นั่นแหละลงไปซะ
เรียบร้อย
พี่หนูตายอยู่อย่ามายุ่ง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 
ไอ้นี่แกล้งตายว่ะไอ้นี่แกล้งตายว่ะ
อย่ามายุ่งหนูตายอยู่ ไปละ
ไอ้เหี้ยแกล้งตายอ่ะ
เกาะละ นี่ทำอะไรหนู โอ๊ยเดี๋ยวก่อน
ทุกคนทุกคนพร้อมใจโยนปลาสองตัว
เดี๋ยวก่อนดิเฮ้ยอะไรอะเกลียดอะไรกันขนาดนั้นน่ะ พี่จะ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 แย่แล้วจะไม่ทันจะไม่ทันเออจะไม่ทันหนูหนูโดนโซ่รัดอยู่อ่ะจะตายอ่ะจะตายพี่ช่วยหนูด้วยอ่ะ พี่หนูจะตาย
บ๊ายบาย
ปลาโอ้ยโดนปลา
อะไรอยู่ตรงนี้วะเนี่ยไม่เต็มไปหมดเลยเนี่ย
ปลาเต็มไปหมดเลย ปลาเต็มไปหมดเลย
เอ้าเอ้าพี่วินมาไงอะมาทำไมอะพี่
ไอ้ที่ตกท้ายไอ้ที่ตกท้าย
ไอ้เหี้ย
อ้าชนะโอ้ยชนะแล้ว mission complete
ไอ้ที่ตกท้าย
เรื่อง complete แล้ว โอ้โห อ่าหลบเลยหลบเลย